สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับสาวสาวสก๋อย สาวสก๋อยโทรหาน้องมื้อนี้โทรหาปีใหม่ สบายดี <laughs> สภาพ
สวัสดีพี่น้องอ่ะสวัสดีป้าลูกแม่ละ
สบายดีป่ะลุงนั่นล่ะ อุ้ยน่ารักแท้
เขาให้เฝ้าระวัง after shock ถึงสามโมงเย็น
เออ เขาให้เฝ้าระวังอิหยังปีหิ
after shock
after shock
เกิดแผ่นดินไหวว่าหาอยู่ไทย
เออ แผ่นดินไหวเขาให้เผาระวัง
ไหวแรงมาก
แฮงอดีรอปีเอ้ย
เออไปเอาไปอยู่เนาะก็
แต่อย่าในนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแผ่นดินไหวจน ปวดหัว
ตอนแรกนึกว่าอะไรนะ
เกิดมาเขายังบ่เคยได้ยินว่าอยู่กรุงเทพแผ่นดินไหวนะคะ
โอ้ตึกถล่มนะ
เออ ตึกถล่มเฮ้ย พี่
เออ
พี่เอาแนวมาตั้งให้หนูแหน่ เอาแนวมา สร้างได้เดี๋ยวหนูตั้งก่อน เพิ่นให้เผาระวังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็ย้านเด้ เฮาก็เตรียมตัวแล้ว
อืม
สวัสดีจ้า
คุยกับปีใหม่
ที่เราที่ที่เราไม่อันนี้ใช่ไหม
โทรหาโทรหาน้องโทรหาแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยไปเทื่อว่าเกิดอิหยังขึ้นเนาะ <laughs> บ่ได้ว่า บ่ได้ว่าโทรหากัน อุ้ยใส่ได้แอนน่ะหาใช่ไปหาบ๊อบบี้เบิ่งหาใส่ได้บ๊อบบี้ เพิ่นว่าให้เผาระวังเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เด้
อุ้ย
ร้านจานขนม
อุ้ยตาหันหายเจ็บเนี่ยเดี๋ยวบ่มื่นได้หรอบ่
ดีขึ้นแล้ว
อ๋อ เออเออคุณน่ะคุณน่ะ <laughs> เออดูหนา หนาใหญ่แห้งพ่อแม่พี่น้อง
มามากูสิไปบ๊อบกูสิไปกูสิไปมัดอันน่ะใส่กรอกซอยเราแหละก็ขับสิมา
อุ้ย
สิไปส่งบ่อด
น่ารักตะมุตะมิ
บอยปีสิไปมัดใส่กรอกซอย
อู้แต่ยานอดีเนาะพี่เนาะ
รถโยกเลยอะคิดเลย
น้ำรถ รถหันจงโยกเยกโยกเยกพ่อพี่น้องเอ้ยแดดออกมาตะบาน
แต่พอดีกล้องอยู่ที่ตึกไง
แต่เฮาบ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่าสาวสก้อยบ่ได้ถือกล่องไปเพราะว่าสาวสก้อยหันไปเฮ็ดงานอยู่อยู่บ้านพี่บีพี่อิม
เออ แล้วก็สิไปเอากระแยงมามุกหน่อไม้มาแล้ว
ก็เลยสาวสก้อยป้ากล่องไว้ตึก เลยบ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำตอนตอนรถโยกเยกโยกเยกกันเฮาก็คิดบ่เท่าดอกว่าสิถ่ายเพราะว่าเฮามัวแต่ย้านเนาะเฮาก็เลยแบบบ่เลยว่าสิถ่ายคลิปแล้วเฮาย้านเฮาก็แล่นอย่างเดียวเด้อออกมาจากบ้าน แฮงอดีอรอ ถ้าสักก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ <laughs> เหมือนพี่น้องเอ้ยถ้าสักก็บ่ได้ถ่ายคลิปเป็นอาทิตย์เลย บนจักสิถ่ายอิหยังแน่แล้วก็
เดี๋ยวจอยโทรมา
เนาะจะโทรว่าเออโทษดับโทษดับโทษดับแบบซุ่มสาย
ไปดูก็โทรมาบางอย่าง
ดับประซุ่มสายเบิ่งหา
เออ
ประซุ่มจะได้เฮ็ดบ่เป็น
อ้าว
ก็
<laughs> เฮ็ดบ่เป็น
อะไรไลน์โทรมาเหรอ
ประชุมสายกันปีใหม่เฮ็ดบ่เป็น
ก็โทรเข้าเครื่องบ๊อบบี้ดิ
ก็ดึงกันเข้ากลุ่ม
ช่วงสนทนาแผ่นดินไหว
เนาะ บัดเทื่อ บอกบ่ได้เด้
แล้วหับแล้วบ่
หนูเป็นคนที่แฮ่งขี้ย้านแน่คนขี้ได้ย้านตาย <laughs> ออกไปแผ่นดินไหวล้ม คอผาดหัวผาดพื้น คือเฮาสิคือเฮาสิล้มนี่คือเฮาเวียนหัวนี่บึบเลย นี่ช่วงประชุมสาย มามาเข้ามาเด้อบ่ เอ๊ะคือสัญญาณบ่ดี แผ่นดินไหวมันเฮ็ดให้สัญญาณบ่ดีบ่นี่
ก่อนหน้านี้สัญญาณ
สายไฟขาด
ก่อนหน้านี้สัญญาณตัดเลยนะ
บ่
ใช่โทรไม่ได้นะไลน์อ่ะ
โอ้ โอ้มันโทรบ่ได้เพราะว่า
เน็ตใช้ไม่ได้โทรได้แต่เบอร์
นี่ตัดเนาะมันไวแฮงเนาะมันสั่นแฮงเนาะ
อืม
โอ้ โอ้จนแบบตินี้อินเทอร์เน็ตก็บ่แฮงซ้ำ
เห็นบ่ตึกถล่ม
เออ
เห็น
นี่ๆๆสบายดี
นั่น
สบายดีพ่อแม่พี่น้องนะเอ้ยจ้ะ
ก็ได้
ไปถ่ายคลิปนะ
สวัสดีน้อง
ถ่ายคลิป ว้า
ก้อย
แต่ย่าอัน
ทางมึงเป็นอยู่บ่
เป็นแฮง
บักเป็นบ่กูหันต้นโตตีนต้นโตง่วง
เออ
มาก
คือการป้า
อ่าพี่ดึกเนาะกูเคยเห็นตา
เอื้อยดุนหาฮู้บ่เอื้อยดุนหาจนโต๊ะเก้าอี้เฮ็ดงานนั่งหยิบงานจนโต๊ะเก้าอี้
อะไรกูโทรหาคนมึงยาบางคนออกมาจากคนงานมันเรางานเบิด
แม่นเต็มอยู่ถนนน่ะ ป้าแต่ย้านแฮงอีหลีเนาะพ่อแม่พี่น้องอู้ยพี่นุชหาจนว่าโต๊ะเก้าอี้อีแล้วเฮ็ดไหน
เอ็ดกูว่ากูเป็นลมกูว่ากูเป็นวิน
เออจนว่าสิเป็นวิน
บอกไปไปไป
ไอ้เก๋อะ
ไปตีมากโตมง
เนาะ
ไอ้มวยว่ากูก็ไปคือกันไปห้างตีไงมวยว่ะ
ไอ้เก๋ แม่
เออแม่นแต่ว่า
มวยจะว่าพี่จ้อยห้างตีห้างตี
โดดโดดอันน่ะหาโดดอยู่หน้าบ้านหันจนโยกไปโยกมาอ่าโดดเขาเจ้าโดดกระบ้าโดดเก๊กยังโยกเจกโยกเจกอยู่โอ้ยว่าแต่ยาอัด
ยังสู
เอ้ยพี่นุ่นเข้ามาให้เด้อสบายดี
เอา
อ้าพี่นุ่นเข้ามาผู้ที่ครบพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ยเฮาอย่านะเนาะโทรหาญาติพี่น้องแล้วมาเทื่อว่า
โทรหาหลับนะ
แผ่นดินไหว
อ้วน
<laughs>
ไป
อยู่ในกัดการซุมนุ โอ้ยแต่ญาติเด้
โอ้ยย่านแดนดินตาย กับตาย กับบ่เหลือเป็นคนหนึ่งอย่าง
เออนะ
อ้วน
แต่ยาอันเนาะป้าบ่เคยหูเคยเห็นก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ
คือมันถูกวะ อ๋อ กูว่าอีลำยองเป็นจังไดเด้เนาะกูว่า
เออ <laughs> ดีจะมาโทรหากันเนาะยังยังได้โทรหากันเนาะโอ้ยตายตายตาย
เออ
ไปอยู่ใกล้หมองไอ้ตึกหน้าอาคารอุ้ย
ยังรอดอยู่เขา
ตึกถล่ม
แต่ดูแต่ดูก็โตนเขายังว่าหมองที่แบบที่ถล่มนะ
เห็นได้จังวะ เนาะแต่อีตนอุ้ย
ว้าว มาได้โคตร
บาดเข้ามาเต็มอาญะพ่อแม่พี่น้องผู้สบายดีบาดนี่ <laughs> ถ่ายคลิป
ยังไงอยู่อ่ะ
ข่อยหนีจากแผ่นดินไหมออกจากตึกเขามาอยู่โลตัสเขาก็หายหนีแต่บัดนี้ไปอยู่ไสบัด
ว่า เอ้าเขาให้นี้เขาให้เฝ้าเฝ้าเออยังวะเขาให้เฝ้าระวังเด้อฮอดบ่ายสามผู้ เขาให้เฝ้าเป็น
แต่จะไปอยู่ไสสันโลตัสก็บ่ให้อยู่ตึกก็บ่ให้อยู่ไปอยู่ไสสัน
เตรียมแล้วนี่เตรียมแล้ว
<laughs> ไปอยู่ไสบาดนี่
ไปอยู่ไส ไปสิ
เออ
เตรียมแล้ว
หนีตายได้เอ้ยตายก็ตายแล้วข่อยรู้เฮารู้ลมหายใจก็พอแล้วข่อย
ดูเด้อไปใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ตายตาย
เตรียมแล้วนี่
สิเฮ็ดจังได๋สันสกอยเจ้า
ก็เป็น
เออ
เสื้อข่อยโดดได้สกอยเจ้าเฮ็ดแนวนั้นแหละ โลตัสเขาก็บ่ให้ออกนะ
เออวันนี้อยู่ไสก็อยู่บ่ได้แล้วป่านนี้ตายคักๆวู้
พี่ตาลว่าสินี้
โอน
พี่ตาลว่าสินี้เมื่อละเอา
พอ
ฮะบ่ทันออกจากบ้านซ้ำหรอกว่าบ่ทันออกจากตลาดไทยแต่ตายแล้วค่ะว่า
โอ้คุณ
เออนะ
ไปอยู่น้องขนานคุณเด้อหมองมันสิบ่ถล่ม
เออบ่ได้เฮาสิกลับบ้านนะบัดนี้ไปบ่ไปบ่ซะ
อืมไปอยู่น้องขนานมันยังสิบ่ถล่ม
เนาะข้อยบอกว่าเขาโทรหาอีแม่ก่อนเด้อเขาว่าแล้วตายงอกไปเลยบัดหัวฟาดพื้นโลกบ่ได้โทรหาอีแม่เลยก็ว่า
อ้าวบัดนี้จังว่าตึกก็บ่ให้อยู่กูมาโลตัสโลตัสก็บ่ให้อยู่กูจะไปอยู่ไสสัตว์ตั้งเดินบ่เฮ้ย
เออ ว่า <laughs> ไปอยู่ตัดเก้าก็เหมือนอยู่เลยเนาะ
ไปอยู่ ไปอยู่เนินกว้างๆมองที่มันแดดๆพุ่น
เนาะ แม่น
กูบ่ได้ตายแผ่นดินไหวดอกกูสิตายย้อนแดด
<laughs> ตายย้อนแดดแม่นแดดออกพักกระแดดออกถนนอยู่เมื่อกี้โอ้
อันแน่ อีกงมาโทรมาว่ากูเห็นแต่รถเขาโยนเถอะกูว่าคนรถก็คือจะบ่มีคนคือมารถโยนกูก็ว่ากูบ่จัก
เออ เออโดดมันโยกเยกโยกเยกเนาะเออ
แน่ ได้ยินบ่แล้วเขาบอก
เป็นเบิดทุกหมองหั่นแหละอยู่ไส
ตอนแรก
ว้าเมากันทำไมพี่น้องเอ้ย
ก็เป็น
แน่
อยู่ไสก็เป็น
เนาะ
ไปเจ้าออกเขาให้ออกแล้วออกวันนี้
โอ้ย
ไปไปออกออก
นี่
เจ้าออก
เอาถือ
อยู่ไสก็เป็น
ป้าพากันเมากันบุปีเต็ม เออเอาเบื้องหน้ากันไป
ตอนแรกนึกว่าโลกหมุน
เบิ่งนะ เออ
เออดูลมหายใจไว้เด้อทุกคนเด้อ ตายก็ตายก็มีค่า
ดูลมหายใจไปเด้อทุกคน
โอ้เสียวอะน่ะโอ้เพิ่งเห็นแล้วน่ะ
เออนั่นแหละบอกว่าดูลมหายใจไว้ทุกคน
อืม
ถึงเมื่อใช้มันก็ไปบนดอดเราก็ยืนอยู่แล้ว
อืมแล้วไปอยู่ไหนนั่นน่ะโลตัสเหรอ
ไปยูตัสเขาก็ไล่ออก <laughs> ไปโลตัสเขาก็ให้ออกจากโลตัส
ไปอยู่กลางเดินเด้อวันนี้เด้อไปอยู่กลางเดินวันนี้
เออ
ใช้กับเป็นตะยานดอกนอเตียกรุงเทพน่ะอันตราย
โอ้พี่คืออ้วนแท้
ไหว ไหวแรงมากกรุงเทพ
วันนี้จะได้ลงไปนี่เด้อโอน เริ่มนี่ก็นักบุญมาเอามาโดนตัดกัน
เออ
ก่อนอาไว้
เออ
ก่อนอา
คน คน
อันนี้ปีแอดปีใหม่ปีใหม่ก็น้องโอนกอดกันไว้เพิ่นว่า ตายเพราะเลยตายนำกันโอ้ยสิว่าว่ามัน
คือบ่ปากบ่เว้าวะ
บอกนะสิอีหยัง
เป็นตะยานแท้คน
แผ่นดินไหวเมื่อกี้อะรู้เปล่า
คนเอ้ยก็เป็นตะยานแท้
รู้สิตอนแรกตอนแรกนึกว่าตัวเองเวียนหัวจะให้
น้ำ
เออ
อิ่มพาไปหาหมอ
โอ้จะ
อิ่มหันมาไม่เจอ
จะแบบ
ไม่จะไปใช้ดอกแห้งมันไปใช้บ่
วิ่งกันออกนอกบ้านน่ะ
โอ้
ไปใช้บ่ได้ดอกแห้ง
อ๋ออ๋อมาดูกูดิมาดูกูหน่อยกูไม่ไหวแล้วกูจะ กูจะหน้ามืดค่ะ
ว่าเดี๋ยวว่าสิถึงรางวัลที่หนึ่งสิตายก่อนว่าท่านได้ใส่ซะ
สวัส สวัสดีค่ะ
หน้ามืดเมื่อกี้แผ่นดินไหว อ๋อนี่
แล้วอะไรติดหัวน่ะ
น่ากลัวมากเลย
ตายก่อน
ไฮไลท์ไฮไลท์
เอาไปยืนเลยใจ
น่ากลัว
โอเคพ่อแม่พี่น้องเพิ่นให้เฮาเฝ้าระวังเนาะเฮาก็จะเฝ้าระวังก็มีหยังก็สิอัปเดตเด้อพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนมันสั่นๆเนาะ บ่ได้ถือกล้องไปแล้วก็เฮาก็ คิดนำบ่ทันแหละพ่อแม่พี่น้องกลัวย้านแน่เนาะ
ที่ไหนแรงๆอ่ะ
อ่า
แต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมีหยังก็สิอัปเดตให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แผ่นดินไหวหนึ่งกินล่มนะ
ลาไปก่อนบ๊ายบาย
ตรงนี้ก็น่ากลัวมากเลยอะ
พวกสู้มากระเดอะกูหันเขาแดนนี้ตายกูเฉยอยู่พวกกูบ่จักอีหยัง
เด้อว่าสิ
โอ้ยอยู่ดีแลนด์คันแดนนี้ตายออกจาก
อืม พี่เออยู่จตุจักร